สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสวันนี้ลมพัดเย็นมากเลยนะคะวันนี้เซลล์พี่กันมาแนะนำในส่วนของ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus คันนี้เข้ามาใหม่ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงงานนะคะ อ่าเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ มาเมื่อวานนะคะ แต่เซลล์พี่กันไม่ได้รีวิวเพราะว่าลูกค้าเข้ามาดู รถ หลายเจ้านะคะ ก็เลยไม่ได้เข้ามารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ รถสภาพสวยมากเลยนะคะ ดูยาง ดูไปพร้อมๆกับเซลล์พี่กันเลยนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ อันนี้ นะคะ เป็น New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะคะ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลัง ตัวนี้ก็เป็นผานที่มากับเขานะคะ ก็คือเป็นผานบุกเบิกสามนะคะ บุกเบิกสามที่ติดรถมานะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ สังเกตความใหม่ของเขาก็คือเบาะเขาก็ยัง พลาสติกยังแกะออกไม่หมดนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเขาไม่ได้แกะแต่ว่ามันจอดตากแดดตากฝน <laughs> มันก็ขาดแล้วนะคะ เออ ก็ดูความสวยของเขานะคะ สวยงามมากนะคะ อ่ารถคันนี้ให้อยู่ที่ อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ความสวยของเขานะคะ คือสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ นิวฮอลแลนด์ก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่น ลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วแต่คันแล้วแต่รุ่นแล้วกันนะคะ จะบอกว่ารถทุกคันก็ไม่ได้นะคะเนาะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ